ของขาด้านนอกนะคะ เดี๋ยวนะ ขาด้านนอกนี้จะแบ่งออกเป็น 3 แนวเส้นที่บอกนะคะ ก็จะมีขาด้านนอกท่อนบนถูกไหมแนวคลายกล้ามเนื้อก็คือตรงนี้ แล้วก็ขาด้านนอกท่อนล่างก็คือตรงนี้นะคะ ทีนี้ขาด้านในก็จะมี 3 ส่วนเหมือนกัน ก็จะเป็นขาด้านในท่อนบน ข้อพับเข่า แล้วก็ขาด้านในท่อนล่าง ทีนี้จุดของขาด้านในท่อนบนก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 จุดที่บอกนะคะ จุดที่ 1 ใช่ ลักษณะการวางมือก็จะเป็นคว่ำหงาย แล้วก็คว่ำอย่างนี้ 3 จุดแรกก็จะมีจุดที่ 1 เนี่ย ก่อนอื่นก็คือหาหัวตะขาบเพื่อนที่เจอก่อนก็คือตรงนี้ อ่ะฮะ จุดตัดของมันก็คือแนวกึ่งกลางลำตัว โดยประมาณก็คือแนวตะเข็บเสื้อเนี่ยแหละ แต่อย่าไปสังเกตตะเข็บเสื้อ เพราะตะเข็บเสื้อบางทีเพื่อนไปตรงนี้ตรงนี้อย่างนี้ใช่ไหมก็แนวกึ่งกลางลำตัวมา ล่างมาแล้วก็ตัดกับหัวตะขาบก็คือจุดนี้คือจุดที่ 1 เป็นจุดที่สูงที่สุดของสะโพกก็คือข้อต่อของมันนั่นเองนะคะ ลักษณะการวางมือก็คือคว่ำมืออย่างนี้เป็นนิ้วคู่นะคะ ว่านะ อ่ะฮะ ก็ ลักษณะองศาก็จะประมาณ 30 องศาอย่างที่บอกนะคะ
อาจารย์คะ
น้องก็กะประมาณเอา แล้วก็กดลงไปก็คือหลักหน่วงเน้นนิ่งนั่นเอง ไม่ต้องใช้น้ำหนักเยอะ ก็คือน้ำหนักขนาดเบาหรือว่าปานกลาง ก็คือน้ำหนักที่น้องลงไปอ่ะ น้ำหนักของน้องเองโดยที่น้องไม่ต้องเน้นนะคะ อันนั้นแหละเขาเรียกน้ำหนักควายน้ำหนักขนาดเบาก็ประมาณนี้ 10 วิ จุดที่ 2
ตรงกูตัสมีเยส
ก็คือน้องยังอยู่ในท่าเดิมอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องขยับตัวไปไหน จากหัวตะขาบเพื่อนตรงนี้ ขยับมาจะเป็นร่องที่ชิดกับหัวตะขาบตรงนี้ ซึ่งโดยประมาณมันจะอยู่ประมาณแนวขาหนีบนะคะ อ่ะฮะ น้องก็ใช้มือคู่แบบหงายมืออย่างนี้ก็คือกลับขึ้นมา ประมาณนั้นแหละเหมือนจับก้น
ตามผู้ต้องหา
แต่ถ้าให้นวดง่ายๆน้องต้องมีหมอนตรงนี้มา มันจะ สะโพกมันจะตั้งขึ้นแล้วน้องก็จะกดง่ายขึ้น ใช่ มันก็จะมีถ้ามีหมอนได้จะดีแล้วน้องจะกดง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงๆอย่างนี้ นะคะ ก็ประมาณ 10 วิ พอครบ 10 เสร็จก็คือ มาร์กจุดเดิมไว้จุดที่ 2 เมื่อสักครู่นี้ทะแยงมานะคะ ตัดกับแนวกึ่งกลางตรงนี้นะคะแล้วก็
กางเกงใน
จำได้ไหมครับ
ตัวก็เฉียงมา 45 องศา
ตอนที่นิวกดไง
นะคะโดยประมาณก็กดลงไปตรงนี้มันจะเป็นร่องแก้มก้นพอดี
ที่บ้าน
ถ้าจุดของน้องถูก นะคะ
อ๋อรู้มาละ อันนี้พี่เมย์สอนละ
ประมาณนี้ นะ แล้วก็กดลงไปก็ตรงๆเป็นแรงตรงๆอ้าปาก
ร้อง ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
นะคะทิศทางแรง
ร้องเลยบอกเลยร้องเลย
ก็ประมาณนี้ ก็ใช้เวลาประมาณ 10 วิเหมือนกัน
น้ำ
อ่ะ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะ
หน้ามันกลูเตียสแม็กซิมัสนะฮะ
ก็จุดมี3จุดจุดแรกก็คือหาหัวตะขาบเพื่อนที่เจอตัดกับแนวกึ่งกลางลำตัวนี่คือจุดที่1วางมือคู่แบบคว่ำมือตรงนี้นะคะ ตัวก็ขยับมาดูองศานิดนึงประมาณ30โดยประมาณนะคะจุดที่2ก็คือยังอยู่ในท่าเดิมเพียงแต่ลักษณะการวางมือก็จะเปลี่ยนไปเป็นมือคู่แบบหงายมือ นะตำแหน่งก็คือเป็นร่องที่ชิดกับหัวตะคากเพื่อนก็คือตรงนี้ ตรงนี้หัวตะคากขยับมาน้องจะเจอร่องตรงนี้อยู่ นะคะ ก็กดลงไปตรงๆอย่างนี้ กดลงไปไม่ต้องใช้แรงเยอะมาก จากจุดที่2หนูก็ทะแยงมาเป็นแนวเส้นตรงตัดกับตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่งของขาท่อนบนเนี่ยแนวกึ่งกลางเลยตัดมาแล้วก็ตัวหนูก็ขยับมาเฉียงประมาณ45องศา แล้วก็กดแรงลงไปตรงๆประมาณนี้นะคะ
แต่ชอบได้ผู้ชายหล่อๆเลย
อ่ะ ก็ครบและ3จุดแรกทีนี้แนวถัดมาก็คือเป็นแนวคลายกล้ามเนื้อจุดเริ่มต้นของมันก็คืออยู่ที่โคนขาจุดสิ้นสุดก็คืออยู่เหนือขอบสะบ้าประมาณ2นิ้ว2นิ้วหรือ1จริงๆแล้วมันประมาณฝ่ามือแหละบางคนนิ้วโตๆหน่อยก็อาจจะแค่2นิ้วแต่โดยประมาณก็คือให้ นิ้วคนก็พอๆกันค่ะน่าจะประมาณ1ฝ่ามือเนี่ยแหละก็คือจุดตรงนี้นั่นเอง หลักการคลายก็คือจากแนวเดิมเนี่ยแหละครึ่งหนึ่งของขาที่บอกเมื่อกี้นี้หนูก็คลายกล้ามเนื้อ ไม่ใช่จุดเมื่อกี้นี้ก็คือตรงนี้ถูกไหมคะตัดกับแนวนี้
ก็เริ่มจากต้นขาใหม่
ใช่ก็คือหนูใช้แนวเดิมที่เป็นแนวเส้นตัดเนี่ยแหละแล้วก็จุดเริ่มต้นของมันก็คือแนวโคนขา ใช้มือเดี่ยวแบบคว่ำมือก็คือตรงนี้ในการคลายกล้ามเนื้อ ก็กดลงไปตรงๆก่อนแล้วก็คลายขึ้นมาอย่างเงี้ย
ออกมาคลายประตูรองเท้า
ใช่คล้ายๆคลายหลังเท้าแหละค่ะ
เหมือนคลายหลังเท้า
ประมาณนี้ใช่เบาๆไม่ต้องใช้แรงเยอะ ก็อย่างเงี้ยค่ะใช้มือเดี่ยวแบบคว่ำมือก็กดลงไป แล้วก็คลายขึ้นก็คือเหมือนน้องคลายหลังเท้าอ่ะแต่คลายหลังเท้าจะได้ประมาณ3จุดอันนี้จะได้ประมาณ4จุด นะคะโดยประมาณ ทีนี้แนวเส้นสุดท้ายของขาด้านนอก
กูแทง
หนูก็นอนท่าเดิมนะคะ
มึงไม่ต้องไม่ต้องมึงดูท่า subject เฉย
ก็เอา
เป็นแค่ subject
ส้นเท้าของเพื่อนออกมาอยู่ในท่านี้นะคะจะไม่ใช่นอนคุกเข่าแล้วจะเปิดส้นเท้าออก จุดแรก ตรงนี้คือเดี๋ยวนะ เอา กางเกงขึ้นได้ไหมคะ
ทำหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวซิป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 มันมีซิป
ขาช้างไหม วิ่งแบบด้วยความสะใจมาก
ขามัน ขามัน
มันจะฆ่าเลยนะ
จะไปฆ่าพ่อกันนะ
รูดซิปรูดซิปมา
ใครทำอะไรใช่
ลูกทำไม
ประมาณนี้ อันนี้คือกระดูกฟิบูลานะคะจะมีกล้ามเนื้อพาดผ่านอยู่
คู่ขา บายกระดูกอยู่ไหนเนี่ย
หลักการก็คือถ้าน้องจะดูว่ามันถูกหรือเปล่าคือกล้ามเนื้อเนี้ยมัดเนี้ยมันจะดิ้นหนีมือเราเป็นลักษณะอย่างเงี้ยน้องจับดู